โอ้โถ
ใหญ่จริงนะเนี่ย
โห
โอ้ยร้อนแล้วนะร้อนแล้วนะ ปึ๊บ
เอาอู้โดเท่า
โอ้ โห โอ้ย
ไม่เป็นไรอ่ะ
โอ้ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ
โอ้โถ
จัดเลยครับ
เอาเลยก่อนนี่หอ อ๋อเท่า อันนี้เนี่ย
น้ำลายเลยดูเนี่ยมันชุ่มฉ่ำดีมาก
นั่นเนี่ย
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับดูโอ้ยสองตัวชิ้นใหญ่ยักษ์เป็นอะไรไปเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกับพ่อนะครับวันนี้อากาศสวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับดูโอ้ยสองตัวชิ้นใหญ่ยักษ์เป็นอะไรไปเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกับพ่อนะครับวันนี้อากาศดีมากแดดออกแต่ว่าป่าไผ่เรามันมีใบอะคุณผู้ชมดูดิบรรยากาศดีครับพ่ออยู่ไหนเนี่ย โอ้นู่นทำอะไร ฮะ
อย่างมากกัน
นี่ดูมาดู
ฮะ
พ่อมาดู
อย่างอ่ะ กลับกะ
ไม่ใช่ สองตัวสองตัว
โอ้โห เอา
จัดมา
ไก่ตัวอย่างขนาดนี้
สองตัวชิ้นใหญ่ยักษ์
โอ้โอ้อย่างขนาดนั้น
อันนี้ตัวมัน
โอ้โห
เนี่ยพ่ออยู่ที่ตัวนี่
โอ
โลครึ่งเกือบครึ่ง้อะ
โล
โลกับ4 ขีดโล4 ขีด
อันนั้นก็รู้สีขีดโอ้
จัดมาสองตัววันนี้
โหของตัวนี้อะไรกินนี่
อย่างนี้ผมว่าเดี๋ยวเราแข่งกันกินนะพ่อคนละตัว
อะไร กินนี่โอ้
กินแบบดิบๆนี้ไหม
เข้าใจแล้วนะกินดิบอะไรหรอไก่นี่
เอางี้ผมเอามาสองตัวบอกว่าเราจะลองกินดูกินคนละตัวแล้วใครจะหมดเท่าไหร่แต่ว่าเอาเท่าที่เราอิ่มนะไม่
แต่อินเจ้าที่เขาไว้นะกะ
ต้องฝืน ใช่แล้วทำอะไรกินทำอะไรดี
เนี่ย
ต้องเป็นตัวเนาะถ้าเอาไปสับมันจะไม่รู้ไงต้องทำเป็นตัว
เท้าโคดำไรนั่นหรอ
มันจะเป็นมัน
ชับซ้อนกันลง
ไม่รู้อะ
ทำเนอะคิดแล้วกันเนอะ
อะไรดี
ทำเป็นตูนี่ มันต้องเอาเข้านั่นเข้าเตาหั่น
ตะอบเหรอ
อวบนะท่านนะต้องอวบ
เฮ้ย
มือนำเลยอวบนั่น
ไก่ อบทั้งตัว
อวบรักรู้ด้วยกะ
แล้วก็มานั่งกินแบบใครจะหมดเท่าไหร่โอ้โหน่าสนใจครับ
เดี๋ ยวติเนี่ยแข่งกันกิน
หมักด้วยน้ำปูเนาะ
ไม่ใช่อะไรมักเครื่องไงไม่ชอบเครื่องแล้วกะ
<laughs> หมักเครื่องเนาะ
ไม่ชอบเครื่องมัก
หมักเครื่องสมุนไพร
มักเครื่องสมุนไพรแหละ
แล้วก็อบในเตานี่ครับ
อบในเตาเนี่ยอบเลย
หน้าตาจะออกมาเป็นไงไม่รู้ครับเดี๋ยวรอดูกันแล้วก็ใครจะกินแบบ
ลำลังเตากันนี่
เยอะ มันห่างกันนิดหน่อยพ่อนี่
นิดหน่อยเดียว
อันนี้4 ขีด อ้าว4 ขีดเหมือนกัน
เหมือนกันนั่น
ห่างกัน
สี่ขีด
นิดเดียวไม่ถึงขีดเนี่ยครึ่งขีดไม่ถึง
อ้วเปล่า
อบเอา
อย่างมากพวกนี้โอ้โห
แล้วทำอะไรเนี่ยพ่อทำอะไรเมื่อกี้เนี่ย
อันเนี้ยพอได้อี
ฮะ ทำอะไร
พอได้ทำเนี่ย เปียงห้อง ที่อบจิ้น
หืม
พอได้เปียงหลังคาก็เป็นเปียงเป็นห้องอบจิ้น
ลงอบชิ้นอบเนื้อ
อบเนื้อเนื้ออบ
จิ้นก็คือเนื้อเนาะ
นั่นแหละ
อบเนื้ออะไรยังไงไม่เข้าใจคือจะทำตรงนี้เหรอ
เจ้าของนี่กันเนี่ยอันนี้มันโดนมันป่วยเตี้ยหมดละป่วยเปียงใหม่
อบเนื้อ
อบเนื้อ เปียงหลังคาอีกอ่ะเปียงหลังคา
ทำหลังคา
ทำหลังคาทำอย่างนั้นก็ เปีย
อบ
อบเปียงที่อบ
อบด้วยอะไรอ่ะ
มันเขาย่างเขาย่างอ่ะย่างจีนอ่ะ
อ๋อทำเป็นที่แบบ ทำเป็นที่ย่างจิ้นย่างปลาย่างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่อบอ๋อเข้าใจละ
ย่างสแป๊กอ่ะ เนื้อกะปลากะยังอะไรหมดอ่ะ
เหมือนโรงครัวสมัยก่อนเนาะ
นั่นแหละเดี๋ยวเปียงอีก
ที่เป็นที่เก็บของโรงครัว
ทำถุงหน่อยใหญ่หน่อยคือมันเป็นเท่าเวลาเราหลูย่างจีนผลตัวคนมันย่างง่ายอบง่าย
อ๋อเข้าใจละก็คือจะทำโรงครัวก่อนแต่บ้านนี่ปล่อยล้างก่อน
มันเข้าไปว่า นั่นแหละ นั่นมันก่อนทำมันได้ก่อน
<laughs> จัดกันโหดูแต่ละตัว
โอ้โห โธ่ เอาละเนี่ยโอ้
ลองจับดูดีเพราะตัวมันใหญ่ไหมผมว่าใหญ่นะโลครึ่งอ่ะดูดิ
ใหญ่กะเนี่ยโอ้พอรู้
เดี๋ยวเขามีเครื่องในใช่ไหมพ่่อ
โอ นี่
ฮะเขามีเครื่องในไหม
ฮะ
ไม่มีเนาะ
มีเนอะมี
เครื่องในออกหมดแล้ว โอ้โห
ล่างหน่อย
ผมว่าไม่หมดอ่ะ
เนี่ยลองกินด้วยก่อนกะอันนี้แหละ
เดี๋ยวรอดูดีกว่าว่ากินกันคนละเท่าไหร่แต่ว่าโอ้โหตัวโลครึ่งคุณผู้ชมดูดิ
โอ้โถพะ
อร่อยสุดก็น่าจะเป็นน่องเลย <laughs> ทำความสะอาดนะครับ ตัวใหญ่เลย ปึ๊บ
โอ้
มาล้างความสะอาดนะครับ
สุดยอดเนี่ย โอ้ ใหญ่ขนาดละ โอ้โถ
ใหญ่จริงนะเนี่ย
โอ้
โอ้โห
ใหญ่ขนาดเลย
ไม่บ่นหรอก
ลองกินกะ นี่เนี่ยกินไม่กินมากมันเชียงตูเนี่ย <laughs> ล้างเรียบร้อยแล้วครับผมโอ้โหเอานักพึ่งเลย
ร้อย เครื่องก็ไม่เยอะครับประมาณนี้ที่พ่อจะใส่นะ
เนี่ย
อ่ะพ่อบอกเครื่องก่อน
อ๋อเครื่องเลยนะ
มา
นี่ครับขมิ้นชดนะครับขิงตะไคร้เม็ดผักป้อมหอมขาวเกลือชูรสอันนี้เด็
เอาเลย นี่ง่ายๆ
เครื่องเขา
เดี๋ยวกินกับน้ำจิ้มเนาะ
น้ำจิ้มกะ
หมักไม่เยอะครับแต่ว่ามันเป็นเครื่องหอมทั้งนั้นเลยนะ
เอา กินเลยก่อน
มาจัดเลยครับเดี๋ยวเตรียมเครื่องแล้วโขลกหมักแล้วก็อบเลย
จัดเลยจัดเลย นั่นนะ
โขลก
เม็ดผักชี
อันนี้โขลกย่างก็เอาลงไปก่อน
ใส่เกลือ
โขลกง่ายนะครับ ปึ๊บนี่
นี่ใส่ชูรสหน่อยมั้ย
โอ้ยอีกเหรอ
อีกละสองตัวแล้วครับโขลกเลยครับโอ้
โอเค
นี่ใส่ตะไคร้ลงไปก่อน นี่ใส่ตีเดือลงไปมีขิง
หอมกระเทียมขิงขมิ้น
ขมิ้นนี่แหละ โอ้โหเหลือจืดเลยนี่ประมาณนี้ได้ละ
เรียบร้อยโอ้โหกลิ่นหอมเลยอะ
สุดยอดกันเนี่ย
มันหอมไอ้เม็ดผักชีเนาะขิ
ชีขิง
งก็หอม ใส่แบบนี้เลย เหลืองขมิ้นเนาะ
ใส่ น้ำมันลงไปหน่อยนะเมื่อกี้ลืมบอกนะ
ใส่น้ำมันเนาะ
โอ้มันตัวมันแห้ง
มันจะได้ก่อด้วยเนาะก่อหนังก่ออะไรมันด้วย
นะครับ เอาเลยครับมามักก่อนโอ้โห
นวดครับ คลุกก่อน
โอ้ย
ล้างแล้วนะครับมือนี่นะ
ล้างเรียบร้อยละ
ล้างเมื่อวาน
<laughs> ล้างเมื่อกี้เลยกะหลายรอบนี่
ล้างแล้วเราเล่นครับ โอ้โหสีออกเหลืองเลย
เหลืองเลยอ่ะ
เดี๋ยวกินกับน้ำจิ้มนะครับมาเดี๋ยวนวดคลุกๆก่อนหมักก่อนครับ
นี่กะ มาคนเข้ากันก่อน
นี่ กลิ่นก็หอม
กินหอมเลย
สีนี่เหลืองสวยเลยครับ
เอาเครื่องเย็ดจ้องนะ
เครื่องใส่ท้องเหรอ
เอใส่ท้องเลยกะ
อ๋อมันเครื่องที่เราโขลกเนาะ
เอ๊ะกะ กินเด็กเข้ากันดิโอ้โห
สองสาม
ห่อเย็ดนั่นใช่นะทางไปทางหนองหลักมันใหม่
ยัดในท้องเนาะ
เย็ดในท้องเลยกะ
เครื่องใส่ท้องครับเครื่องนี่มันหอมด้วยไง
หอมเลย
ข้างนอกก็มีบ้างอยู่นะ
มีน้อยๆกะแต่มีนักมันกลุ่มมันใหม่
คือถ้ามันร้อนนะคุณผู้ชมกลิ่นเครื่องเทศข้างในมันก็จะออกมาอยู่นะ
นั่นแหละออกกะอบเข้ากันหมดเลย นี่ครับโอ้โถเอาละเรียบร้อยแล้วครับ
สีสวยเลยโอ้ย ไปเดี๋ยวไปลงเตาครับ
อบแล้ว ลงเตาก่อน
เราแบ่งถ่านเป็นสองฝั่งนะครับ
ชอบครับ
จะเอาไก่ไว้ตรงกลางเนาะมันจะได้ร้อนสองข้างนะครับ
กะ นั่นละไว้นี่หรอกไก่ไว้นี่
วอร์มเตาไว้สักพักแล้วครับเดี๋ยวเราจะเริ่มใส่ไก่ละ
บนในถุง
ใส่ลงไปแบบนี้
ใส่ ข้างหลังต่ำไปหน่อยนี่พุทโธ อบเลย
เราจะลองด้วยตะแกรงนี้อีกชั้นหนึ่งนะครับ
วางอิ่มได้เนาะน้องเอีย
ขวางไม่ได้
นี่เอากลางเอากลางเลยเนาะไปเอาไก่มาก่อนเอาละครับ
มา
อบนี่นวลวันนี้ โอ้โห
ปึ๊บ ปึ๊บลงไปแบบนี้ สองตัวเน้นๆครับ
โอ้โห
คนละตัว น่าจะสักสองขาอิ่มแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ตัวใหญ่มาก
ลองกินก่อนกะนี่มานี่เนาะติดขาไปเลย
มาเดี๋ยวอีกสักแป๊บเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงมากลับด้านกันด้วย เราให้เตาทำงานเนาะ
ทำงาน
ร้อนๆเลยครับกลิ่นเริ่มออกแล้วครับมาเดี๋ยวลองเปิดดู
กินหอมแล้วนะ ชุบได้มันกินได้ออกขนาดเลย
เหมือนเครื่องไหม้แล้วนะพ่อ
เนาะ
ไม่มีควันออกด้วย
ปืดเลยปืดเลย
ไหม้หรือเปล่า อุ้ยเฮ้ยไม่แน่นะ
พอหน่อยพอหน่อย มันนี่ไม่นี่ไม่นี่ไม่นอนไม่นี่ไม่นอนเอาไปไหน
ปึ๊บ อุ้ยพ่อ อุ้ย อุ้ยได้อยู่โอ้มัน
ไหน
อุ้ยถ่านติดดีมากเลยอ่ะเดี๋ยวกลับด้านดูหน่อยพ่อ
โอ้โห เลย
ต้องเอากากไหมเอากากมาพลิกอ่ะ
เอากลาง
เป็นไงเป็นไง
ออดโทความขนาดนี้โอ้
กินหรือเปล่าเนี่ย ได้ไหม
โหหนักปึกเลยหนักเลย
โอ้ยเสียงเช้าเลยอ่ะกลิ่นมันหอมมากไหม้ไหมเป็นไง
โอ้โทษไปนะโป้โท
ปึ๊บ โอ้ย
โอ้นี่แหละหนังมันเนาะตีท่ากะ
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร อุ้ย
โอ้ย
ปึ๊บ
โป้โทนี่
โอ้ยแต่นี่ยังไม่ติดยังไม่ติดโอ้สวยสวยสวย
เอ้ยจิตเลยนะ เฮ้ยเฮ้ย
ปึ๊บมันต้องอย่างเงี้ยนะพ่อเนาะมัน
นั่นแหละ
ต้องสุกข้างในผมว่านะ
มันก่อยๆโอ้ไปมันสุกนะ
ครับโอ้ยมา
นี่
อบด้านด้านอบ
หอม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 เลยกินเดี๋ยวไปไก่แล้วเนอะหอมขนาดนะ
ก <laughs> ลัวกินได้หมดเหรอ
เหมาะไอ้เรื่อง
ไม่ถ่าน เขี่ยถ่านแล้วไม่เขี่ยแล้วเนาะ
ฮะ
ไม่เขี่ยถ่านแล้วเนาะ
การเทียบเลยอะ
ถ่านร้อนๆเลยครับนี่ มาปิดแล้วครับ
พี่น้อง
ด้านอบด้านอบ อันนี้ประมาณโอ้เกือบชั่วโมงมั้ง
โอ้ เกือบจะม้วนแล้วนะ
ครึ่งชั่วโมงกว่านะครับ
กินนี่จะโท่หมดเลยอะเอาหอมเลยหอมเลย
โอ้ยกลิ่นหอมมากมาเปิดดูครับผม
โอ้ชุกกำเลย <laughs> อยากให้กินแล้วนะเอาเลย
ได้สุกแล้วได้สุกแล้ว อุ้ย
อะไรอะ
สวยสวยมากพ่อ
ฮะโอ้
อุ้ยสีสวยเลย
โอ้ยพอเลย
โอ้ยมันดูสีสวยมากเลยอ่ะ อุ้ยดุมเสียงร้อนแล้วนะร้อนแล้วนะ ได้ไหมได้ไหมปึ๊บ
เอาอู้ดูเท่า
โอ้ โห คนตัวจะพอกินไหมเนี่ย
เอ๊ะ
ตอนนี้มันหอมแล้วแก
เอ้ยความนะเอานะ พอหน่อยพอหน่อย
โอ้
ปอดเท่าอันนี้แหละ
ปึ๊บ อุ้ยสุกแล้วมั้งพ่อเนี่ย
โอ้โหพอชุกแล้วนะพอว่านะ
สุกแล้วเนาะ
ชุกแล้วนะ
มาคุณผู้ชม ได้แล้วครับ
ฮะ
อันเนี้ยมันเราใช้ไฟมันอยู่ต่ำอะ
เนี่ยนะ
แต่ความร้อนมันโอบเงี้ยครับมันก็เลยไม่ไหม้
มันโอบอยู่นะ เนี่ยโอบพอโอบเอียมันชุกเสมอกันเลยอะ
ก็ลองดูอะ
มันแบบเหมือนเขาย่างนะ
ครับ
ถ้าเขาย่างเป็นอย่างหนึ่งมันย่างนะ
มันแห้ง ถ้าย่างต้องลุ้นเนี่ยพ่ออกมันเนาะมันหนาไงตรงปีกมันนะต้องลุ้นอะว่าจะสุกหรือเปล่าเดี๋ยวเรา
นั่นแหละ ในที่เต้เนี่ยเนาะมัน
จัดแล้วเนาะเอาเนาะ
เอาละหอมขนาดนี้ชุกละบอกว่านะมันหอมขนาดเนี้ย
มาครับมาไม่ไหวแล้วครับ ไป อันนี้เป็นน้ำจิ้มหมูกระทะนะ น้ำจิ้มมันบางนะครับก็
จิ้มกระทะ เอาจิ้มไก่เลย
วันนี้เราจิ้มไก่ครับจิ้มสำเร็จเลย
โธ่
ไม่ทันทำน้ำจิ้มแล้วครับหิวแล้ว
หอมขนาดเลยกินแล้วนะ
อ่ะจัดเลยว่ะ
พอเลย
เป็นไงโอ้ยดูลงน่องนี่เลย
โอ้โหพอขนาดนะ โอ้โหพอ้
โอ โห
ไม่เป็นไรอ่ะ
โอ้ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ
โอ้โห หอมขนาดเลย
ร้อนเลย
เอาเนี่ยก่อนเนอะ
จัดเลยครับ
เอาเนี่ยก่อนนี่พอ อ๋อเท่า อันนี้เนอะ
คือน้ำลายเลย
50 บาทอันนี้นะ
50 บาทเลยเหรอ
เอาเปล่าๆก่อนนะ
เปล่าๆเลยเหรอ
เอาเปล่าๆมาจิ้มด้วยเนอะพอแล้วเนี่ย
คำแรกครับคำแรก
โอ้
ไหนว่าดูที่ไหน โอ้ยสุกฉ่ำดีมาก
อืม
อย่างเงี้ย
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด นุ่มนี่ขนาดนี้นุ่มแล้วก็หอมนะ
นุ่มแน่นอนอ่ะเฮ้ยกลิ่นหอม
หอมเครื่องที่เขาใส่เนี่ยชุดยอดเลย
ไม่แข็งเนาะ โอบอย่างนี้แบบดูฉ่ำดีมากเลย
อร่อยเตี้ยหม้อดีเนอะ
อะไรอะไร
นี่กำลังน้ำจิ้มไหมนะ
ลองจิ้มเลย
เมื่อกี้เอาเปล่าๆโอ้รสชาติดีขนาดแล้วมันหอมเนอะ หอมที่โอ้พอเนี่ย
โอ้ยคำใหญ่ว่ะ
อืม อ๋อสุดยอดเลยอ่ะ
มาไปนั่งด้วยแล้วนะเอาพ่อลองฉีกของผมหน่อย
มาเลยมาเลย นี่เนาะ
ลองอ้างดูหน่อยเป็นไง ปึ๊บ โอ
เหมือนกันนั่นแหละเนี่ยพอโทษอะไรก็โทษ
้ย ชุ่มฉ่ำ
หอมเนอะ
ไองานหยาบก็คืออกมันนี่แหละ
นี่นะนี่นะ
มาไปนั่งกินด้วยนะครับผม
มาเลยมาเลย
มาผมจะเริ่มครับแต่เราไม่กินเร็วนะหมายถึงว่าเราจะโอ้นี่เป็นชิ้นใหญ่เลย
มาเลย อืม
คุณผู้ชมดูดิ ดูเนี่ยมันชุ่มฉ่ำดีมาก
นั่นเนี่ยชุกดีขนาดนั้นชุกแล้วนะ
เฮ้ยตรงข้อมันไม่มีเลือดเลยสุกดีมาก มากัดกันละฮะ
โอ้โห
ชุ่มฉ่ำจริงคุณผู้ชม
อืม
มาจิ้มเลย
อบเนี่ยเขาทานนะ
โอ้ข้าวท่า
ชุกดี
หอมเครื่องที่หมักก็หอมกำลังพอดีเลยว่ะ
อืม
นี่
อืมอืม
มันต้องใช้ไฟแรงหน่อยเนาะ แต่ให้มันห่าง
อืมมันห่าง
เนาะ ไฟแรงหรือให้อยู่ห่าง
มันอยู่ห่างสูงมันแหละ
ถ้ามันอยู่ไกลมันจะไหม้
เนี่ยน่ะ เนี่ยไม่ช่างน้อยแล้วเนี่ยสุกดีขนาดละ
ไม่ไหม้เลยเนี่ย
อืม
น้ำจิ้มนี่ก็เข้านะ
เอาขาเนี่ย โอ้ย โอ้โหนี่
กินน่องกัน จับน่องครับ ผมว่าน่าจะเหลือ อกมันไว้
เขาอบเนี่ยมันโชคดีมันนุ่มดี
มันนุ่มอ่ะ มันไม่แห้งเหมือนย่างนะคุณผู้ชมมันนุ่ม
แม่น่ะ เท้ายังไม่แห้งหรอ
ครับ ดูต้องมาโชว์นะ
นี่
เดี๋ยวเอาเนื้อไปทิ้งนะ <laughs> อร่อยอ่ะ เตานี่ไม่ธรรมดา
ขนาดในขนาดละ เครื่อง เครื่องนั้นสุดยอดเลย
เนาะ
โอ้ โอ้
หอม
หอมขมิ้น หอมตะไคร้
เอาลองอก ดู ไอ้ที่แบบกินแล้วมีประโยชน์ก็คือเนี่ยอกนะพ่อ แต่ไม่ค่อยอร่อยนะ
เนื้ออกอ่ะ
มีประโยชน์แต่ไม่ค่อยอร่อยต้องน่องมัน โอ้แต่ก็ไม่แห้งนะพ่อเนี่ย คุณผู้ชมชุ่มฉ่ำดีมาก ร้อนวุบๆเลย
นี่ ทีละอกหนึ่งเข้าเท่า อะไรเนี่ยบทชอบเอาในนี่ออกมาเครื่องเดียวอัดเงียบไปไหนเพราะ
โอ้เครื่องอยู่ข้างในไม่ไหม้ครับ ตัวเดียวอันเดียวครับ
กวนมันอ่ะ กวนจุนมันอ่ะ
กวนจุน
หอมไหม
ไก่อย่างเงี้ย เนื้อมันจะไม่ค่อยหวานเท่าไก่บ้านหรอก
เต่าเดี๋ยว
มันนุ่ม
มันนุ่มนี้มันเฮ้ยหอม
ครับ ถ้าไก่บ้านเรามาอบนี้แห้งไหม ไม่แน่นะเนาะ
มันต้องใส่น้ำมันนักหน่อย
เครื่องมันหอม
อืม ปอนะปอพิไทยนะ
ปิดท้ายแล้วเหรอ
พิไทย
เอามาดูดิ
มาพิไทยละ
อย่ามาไม่ไหวเหมือนกัน
โอ้โหนี่ ใช่ละ
มาเดี๋ยวยกโชว์คุณผู้ชมหน่อย ให้คุณผู้ชมตัดสินเนาะว่าใครกินหมดเยอะกว่าเนาะ
เนี่ย
นี่ลองหมุนดูครับ อันนี้เหลืออก
ในข้างน้อยเดียวนะ
<laughs> หมุนได้หมุนได้
เริ่มเลยติด เริ่มเลยติดนะ
นี่ประมาณนี้ลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อยว่าใครกินเยอะกว่ากันเฮ้ยแต่ดูดีๆเหมือนก็พ่อกินไปเยอะอยู่นะ
เอียก้าในสองขาในเชียงมาลอง
เนี่ยอกอะอกพ่อหมดไปเยอะกว่าผมอย่างนั้นเนี่ยขอบคุณสำหรับการรับชมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็เนี่ยอยากให้ผมกับพ่อแข่งกินอะไรหรือเอาอะไรมาทำแบ่งกันกินเงี้ยแล้วใครจะกินเยอะอย่างงี้ก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับโอเคไปเนาะ
ครับผม
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับอบไก่เนื้อเต่านะครับโอ้โหเหมาะขนาดเลยโอ
ผมว่าผมน่าจะกินเยอะกว่านะ
้ กินเยอะหน่อยครับก็หนุ่มปวดเท่าแล้ว